สวัสดีค่ะปหนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้พร้อมจะเรียนกันหรือยังคะ
สวัสดีค่ะปหนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้พร้อมจะเรียนกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วนะ ถ้ามาอยู่หน้าจอแบบนี้แสดงว่าพร้อมแล้วมาเรียนกันเลยดีกว่า
แล้วค่ะคุณครูอังอยากร้องเพลงให้น้องปหนึ่งฟังก่อน
อ่ะอยากร้องเพลงอ้าวเพลงอะไรไหนลองร้องให้ฟังสิ
โอ้เอาเคลุมาฝาอยากให้ครูแค่แลแก่ก้องครูจะแดแดไม่สีเคโล
แล้วไหนแครอทที่เอามาฝากล่ะคะ
ในตู้เย็นแล้วค่ะบองไปเก็บในตู้เย็นแล้ว
อืมตลอดเลยบองนี้ไม่เห็นจะมีเลย คุณครูอยากกินแครอท
แต่บองนี้ยังไม่เห็นจะมีเลยคุณครูอยากกินแครอท
อ่ะวันนี้ก่อนวันนี้มาเรียนสระอะไรกัน
รู้แล้ววันนี้บองแอบอ่านของคุณครูแล้วคุณครูจะสอนคำที่ผสมด้วยสระโอะแล้วมีตัวสะกด
ดีจริงๆสระโอสระโอสระโอแต่ว่าตอนนี้บองต้องไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะได้แล้วเมื่อกี้บองบอกแล้วนะคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนคำที่ผสมด้วยสระโอแล้วมีตัวสะกดสระโอนักเรียนต้องดูให้ดีเลยนะคะเพราะสระโอเนี่ยมันจะไม่เหมือนสระอื่นเลยมันจะเป็นยังไงมาดูกันมาดูกันมาขอกระดานเลยจะได้เห็นชัดๆมาดูเลยสระโอมีโอกับอะสระโอมีโอกับอะข้างหน้าเป็นสระโอข้างหลังเป็นสระอะเรียกสระโอลืมหรือยังคะเราต้องใส่พยัญชนะลงไประหว่างสระโอกับสระอะนะคะคำที่หนึ่งเอามาดูแบบนี้อ่านว่ากอโอโกสะกดว่ากอโอโกไม่มีตัวสะกดแล้วถ้ามีตัวสะกดลองใส่ตัวสะกดตามหลังมาเป็นงองูนะคุณครูเอางองูมาเป็นตัวสะกดนะคะตามหลังมาใส่ไปข้างหลังสะกดว่ากอโองอกงกอโองอกงกงกงแต่ว่าคำว่ากงสระโอเมื่อมีตัวสะกดมันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ดูดีๆนะสระโอมันจะเป็นยังไงสระโอเมื่อมีตัวสะกดมันจะหายไปเลยทั้งสระโอกับสระอะแวบไปเลยเหลือแต่กอไก่กับงองูแบบนี้คือสระโอสะกดว่ากอโองอกงสระโอล่องหน หายไปแล้วไม่มีใครมองเห็นแต่ปหนึ่งมองเห็นรู้ว่ามันคือสระโอไม่ถูกสระโอหลอกอ่าไหนลองสะกดพร้อมกันคำนี้สะกดว่าอะไรคะ กอโองอกงเห็นไหมคะปหนึ่งไม่ถูกสระโอหลอกแล้วสระโอล่องหนแต่ปหนึ่งมองเห็นว่ามันคือสระโอกอโองอกงได้นะไหนลองอีกหนึ่งคำดอโอโดดอโอโดเอากอไก่มาเป็นตัวสะกดดอโอกอดกสระโอหายไปเลยสระโอล่องหนเหลือแต่ดอเด็กกับกอไก่สะกดว่าดอโอกอดกดอโอกอดกดกดกได้นะคะไม่ยากใช่ไหมพร้อมจะสะกดหรือยังคะมาสะกดกันเลยคำที่หนึ่งขึ้นมา คำนี้สะกดว่า ตอโอกอตก ตอโอกอตก ตก ตก คำที่สอง หอโอกอหกหอโอกอหก หก หก คำที่สาม ยอโอกอยก ยก ยกได้นะคะยกสระโอล่องหนมองไม่เห็นเลยแต่มันคือสระโอปหนึ่งต้องรู้นะคะอย่าให้สระโอหลอกเราได้นะไปต่อกันคำต่อไป บอโอดอบทบอโอดอบทบทบทคำต่อไป ขอโอดอขดขอโอดอขดขด ขดคำต่อไปค่ะคำนี้สะกดยังไงนะทอโอดอทดทอโอดอทดได้นะเราไม่เห็นสระโอเลยแต่สระโอมันมีอยู่แต่มันแอบอยู่ล่องหนไปแล้วมองไม่เห็นทอโอดอทดแต่ปหนึ่งต้องรู้นะคะทอโอดอทดไปคำต่อไปเลย ตอโอบอตบตอโอบอตบ ตบได้นะคะ รอโอบอรบรอโอบอรบรบรบคำต่อไป จอโองอจงจอโองอจงจงจงคำต่อไป ผอโองอผงผอโองอผงผงผง คำต่อไปค่ะ ทอโองอทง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 คำต่อไปดอโอมอดมดมดมคำต่อไปค่ะ ขอโอมอขมขอโอมอขมขมขม คอโอมอคมคมคมคำต่อไปเลยมาค่ะปหนึ่งอ่านได้แล้วสะกดพร้อมกันบอโอนอบนบอโอนอบนบนบนคำต่อไปฝอโอนอฝนฝอโอนอฝนฝนฝนคำสุดท้าย ซอโอนอซนซนซนได้นะคะซนเรียบร้อยสะกดได้แล้วนะอย่าลืมว่าสระโอมันล่องหนมันมีอยู่แต่เรามองไม่เห็นมันแวบไปแอบแต่ปหนึ่งรู้ไหมคะปหนึ่งรู้ปหนึ่งเห็นว่ามันคือสระโอหายไปเลยทั้งสระโอและสระอะแต่อย่าให้สระโอหลอกปหนึ่งได้นะคะจำไว้นะว่ามันคือสระโอไหนลองมาฝึกสะกดคำที่เป็นสองพยางค์บ้างมาสะกดพร้อมๆกันมาพร้อมนะคำที่หนึ่งเลยค่ะ อ่ะคำนี้สะกดว่ายังไงจออิงอจิงไม้โทจิ้ง จอโอกอจกจิ้งจกจิ้งจก จิ้งจกสระโออยู่ที่คำว่าจกจอโอกอจกมองไม่เห็นสระโอแต่เรารู้ว่ามันคือสระโอจอโอกอจกจิ้งจกแต่นะคะไปได้จิ้งจกคำต่อไป หอโอกอหก หอโอกอหกลอโอมอลมไม้โทล้มหกล้มหกล้มหกล้มได้นะคะไปคำต่อไปขึ้นมาสะกดพร้อมกันดอโอมอดมยออายาดมยาดมยาดมยา คำต่อไปค่ะ มอโอดอมดกออะดอกัดมดกัดมดกัดมดกัดอ่าผ่านไปคำต่อไปขึ้นมา สออายอสายฝอโอนอฝนสายฝนสายฝนสายฝนไปได้สายฝนต่อไป ซออุกอซุกซออุนอซนซุกซนซุกซนซุกซนไปค่ะคำต่อไป ขออาวอขาวไม่โทข้าวตอโอมอตมไม่โทต้มข้าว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 ต้มไปคำต่อไป ฝอโอนอฝนตอโอกอตกฝนตกคำนี้สระโอทั้งพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองเลยทั้งข้างหน้าและข้างหลังฝอโอนอฝนตอโอกอตกฝนตกฝนตกได้นะคะไปได้คำต่อไป กอโอมอกลมไม้โทก้มหออัวหัวก้มหัวก้มหัวก้มหัวและคำสุดท้าย นอโอมอนมผอโองอผงนมผงนมผงนมผงไปได้เรียบร้อยทีนี้มาอ่านแบบไม่ต้องสะกดกันนะคะไม่ต้องสะกดนะคำละสามครั้งใครอ่านไม่ทันคุณครูก็อ่านครั้งที่สองกับครั้งที่สามครั้งที่หนึ่งฟังคุณครูก่อนแต่ถ้าใครอ่านได้อ่านพร้อมๆคุณครูเลยไม่ต้องสะกดนะพร้อมมาคำที่หนึ่ง จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก หกล้มหกล้มหกล้ม ดมยาดมยาดมยา มดกัดมดกัดมดกัด สายฝนสายฝนสายฝน ซุกซนซุกซนซุกซน ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม ฝนตกฝนตกฝนตก ก้มหัวก้มหัวก้มหัว นมผงนมผงนมผง จำได้นะคะสระโอะหายตัวล่องหนไปเลยแต่ปหนึ่งเห็นไหมเห็นปหนึ่งรู้ไหมรู้มันแอบอยู่นะคะจำให้ได้สระโอะล่องหนหายตัวไปแล้วเมื่อมีตัวสะกดแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดสระโอะก็อยู่ที่เดิมนะคะอ้าว
คุณครูขาบองอยากล่องหนได้เหมือนสระโอะจังเลยค่ะ
อยากล่องหน
อยากล่องหน
เอาหันไปข้างหน้าก่อนหนูน้องปหนึ่งคอยอยู่หันไปข้างหน้า
ตอนหนึ่งขาใครอยากล่องหนได้เหมือนสระโอะบ้างคะ
อ่าบองอยากล่องหนเหรอเดี๋ยวคุณครูทำให้นะเตรียมตัว
หนึ่งสองสาม
เอาไม่หายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บองต้องกั้นหายใจด้วย
หนึ่งสองสาม
อ้าวบองอยู่ไหนแล้วล่ะ
ค่ะบองอยู่ที่เดิม
อ้าวแล้วทำไมคุณครูไม่เห็นบองบองล่องหนไปไหน
ไปไหน
เออบองกลับมากลับมา
เรียกบองให้กลับมาสิคะบองกลับเองไม่เป็น
อ้าวกลับเองไม่เป็นอ่าเตรียมนะกั้นหายใจด้วย
อ่ะ มาแล้วบังมาแล้วบังล่องหนได้แล้วค่ะคุณครู
เออไปเป็นสระโอจำได้หรือยังสระโออ่ะอยากเป็นสระโอแล้วจำสระโอได้หรือยัง
แล้วค่ะสระโอมีสระโอกับสระอา มันมีตัวสะกดเมื่อไหร่สระโอกับสระอะก็จะล่องหนมองไม่เห็นหายไปเลย
โอ้โหจำแม่นเลยนะสระโอแสดงว่าชอบสระโออ้าวไหนลองมาอ่านซิรู้จักจริงหรือเปล่าอ่ามาอยู่ฝั่งนี้ อ้าวคำนี้ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
นี่อ่านว่าฝนตกค่ะ
โอ้โหฝนตกอ่ะคำต่อไป
มดกัด
โอ้โหมดกัดระวังมดกัดบองนะ
จิ้งจกอ้อบังกลัวจิ้งจกนะคะคุณครู
อืมวันก่อนลิงก็กลัวจิ้งจกก็กลัวกลัวทุกอย่างเลยคำสุดท้ายคำสุดท้าย
คำสุดท้ายข้าวต้ม
อืมอ่านได้ข้าวต้มเรียบร้อยอ่านได้ทุกคำเลยบองอย่าไปแอบล่องหนเองนะคะเออล่องหนไปเดี๋ยวกลับมาไม่ได้แล้วบองจะกลับมายังไงกลับไม่เป็นล่องหนไปอย่างเดียวกลับมาไม่เป็นคุณครูช่วยไม่ได้นะคุณครูก็มองไม่เห็นมองไม่เห็นเพราะว่าบองไม่ใช่สระโออืมอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน
อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน
อ่ะจบแล้วสระโอไปอ่าลาน้องปหนึ่งก่อนสระโอล่องหนเดี๋ยวเราจะล่องหนไปแล้วนะ
ลาน้องปหนึ่งก่อนสระโอล่องหนเดี๋ยวเราจะล่องหนไปแล้วนะน้องปหนึ่งค่ะ วันนี้เรียนสระโอจำได้ไหมคะต้องจำให้ได้นะทบทวนด้วยสระโอสระโอสระโอเมื่อมีตัวสะกดมันจะล่องหนหายไปเลย
โอ้โหพูดได้ยาวเลยอ่ะไปแล้ววันนี้อ่ะวันนี้จบแล้วไปพักผ่อนนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยแล้วเจอกันค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย